대한민국의 우리호가 미국의 영
ออกเดินทางสู่จักรวาล The Moon ปฏิบัติการพิชิตจันทร์ ภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์จากเกาหลี ส่งผ่านความตื่นตาตื่นใจ และสัมผัสเข้าไปในทุกอารมณ์ของทีมงานนักแสดงนำ ซอนคยองกู โดคยองซู และคิมฮีแอ ร่วมกับนักแสดงสมทบอีกคับคั่ง นับว่าเป็นความยิ่งใหญ่ในเนื้อหาของการเอาชีวิตรอดบนดวงจันทร์ พร้อมด้วยคุณภาพโปรดักชั่น สร้างความประทับใจ จนทำให้เราไม่อาจนั่งติดเบาะได้เลย เพราะคอยเอาใจช่วยให้ผู้พิชิตจันทร์นั้นกลับมาที่โลกได้ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวหนังครับ วันนี้ผมจะมารีวิวภาพยนตร์เรื่อง The Moon ปฏิบัติการพิชิตจันทร์ ก่อนไปฟังฝากกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆของผมด้วยนะครับ The Moon ปฏิบัติการพิชิตจันทร์ เมื่อการขึ้นไปสำรวจดวงจันทร์ คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวสุดระทึกของฮวังซอนอู นักบินอวกาศที่ร่วมออกเดินทางในครั้งนี้ เขาติดอยู่บนดวงจันทร์เพียงลำพัง ด้วยระยะทางกว่า สามแสนแปดหมื่นสี่พัน กิโลเมตรจากพื้นโลก ระหว่างที่เขากำลังรอความช่วยเหลือจากภาคพื้น ได้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้น ภารกิจครั้งนี้ ฮวังซอนอู จะได้รับการช่วยเหลือจากภาคพื้นโลก หรือเขาจะต้องเอาชีวิตรอดเพื่อกลับโลกด้วยตัวเอง ทำเอาใจสั่นตั้งแต่เริ่มเรื่องเลยครับ เมื่อทีมสำรวจดวงจันทร์ของเกาหลี มีการวางแผนด้วยตนเอง เพื่อมุ่งสู่ดวงจันทร์ด้วยยานอวกาศแบบมีลูกเรือ ทว่านี่กลับไม่ใช่ครั้งแรกของการออกเดินทางสู่ดวงจันทร์ เมื่อพวกเขาเคยส่งยานนาเรโฮออกไปสำรวจ แต่เกิดอุบัติเหตุบางอย่าง ถือเป็นการวางปมจุดแรกของเรื่องได้อย่างน่าติดตามครับ เพื่อเชื่อมไปยังตัวละครอื่นๆ ที่ทยอยเผยออกมาในแต่ละช่วง และยังมีจุดที่ทำให้ตัวละครในอดีต และปัจจุบันเชื่อมต่อกันอย่างลงตัวครับ การดำเนินเรื่องหากพูดกันตามตรงก็ต้องบอกว่ามีความไม่กระชับสักเท่าไหร่ครับ เพราะใช้เวลาในการเล่าเรื่องไปถึงสองชั่วโมงเต็มๆ โดยมีแก่นหลักเป็นการเอาชีวิตรอดบนดวงจันทร์ของฮวังซอนอู ที่มีอุปสรรคหลายอย่างเข้ามา พออุปสรรคตรงนั้นลดลง อุปสรรคตรงนี้ก็เพิ่มขึ้นสลับกันไปมาครับ แต่ก็มีการสอดแทรกเรื่องของชาตินิยมและความแตกต่างของเชื้อชาติที่สามารถร่วมมือกันเข้ามาช่วยเหลือคนได้ ด้วยเนื้อหาและการแสดงที่ดีทำให้ในหลายต่อหลายครั้ง เรามีอารมณ์ร่วมและเอาใจช่วยเขาอยู่ไม่น้อยครับ ชั้นเชิงในการวางโครงเรื่องถือว่าทำออกมาได้ดีครับ เพราะไม่ใช่แค่ปมในการเอาชีวิตรอดจากดวงจันทร์เพียงอย่างเดียวครับ แต่มีหลายอย่างที่ผูกเอาไว้ในความสัมพันธ์ของตัวละครให้ตื่นเต้นกันครับ และระทึกไปพร้อมกัน ถึงจะตื่นเต้นแค่ไหนเราก็จับทางได้อยู่แล้วครับ แต่พอเดาการเล่าเรื่องได้ครับ ด้วยบทบาทตัวละครของฮวังซอนอู เขานั้นเป็นตัวเดินเรื่องหลักที่ถ่ายทอดอารมณ์ออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ และถือว่าการแสดงของโคคยองซู ชูบทบาทความน่าสนใจได้เพิ่มขึ้นมากทีเดียวครับ ทั้งการแสดงสีหน้า แววตา ประกอบไปด้วยมุมกล้องที่จับใบหน้าอารมณ์ของเขาอยู่เสมอครับ ร่วมกับน้ำเสียงในการพูด คือมันให้ความรู้สึกตัวละครนี้โกรธ ดีใจ หรืออยากเอาชีวิตรอดได้อย่างจริงๆครับ และยังมีซอนคยองกู คนนี้ก็ฝีมือการแสดงระดับเยี่ยมไม่แพ้กันครับ คือบทบาทมีความเป็นผู้นำการสั่งการ ทุกอย่างองค์รวมคือมันลงตัวไปหมดครับ ด้านนักแสดงสมทบคือมากันครับข้างทั้งเรื่องครับ บทน้อยบทมากฟาดกันด้วยฝีมือการแสดงแบบเต็มไปด้วยคุณภาพครับ ไม่มีใครเบาให้ใคร เล่นใหญ่เล่นฮา ดราม่าครบทุกรสครับ มีบทและคาแรคเตอร์เป็นที่จดจำในทุกๆคนครับ อย่างรัฐมนตรีที่สร้างความหมั่นไส้ให้กับเราทั้งเรื่อง ถึงตอนจบจะคลายลงไปบ้าง แต่คาแรคเตอร์ที่เขาแสดงมาเป็นบ้านเราอาจจะมีเปลือกทุเรียนไปวางหน้าบ้านแน่นอนครับ สำหรับการถ่ายทำโปรดักชันยังคงระดับมาตรฐานเกาหลีได้อย่างสมเหตุสมผลครับ มุมกล้อง การตัดต่อ transition และการเกลี่ยสีวิดีโอ คือลงตัวในช่วงเวลาและฉากนั้นๆครับ โดยขอชมเรื่องมุมกล้องและฉากในยานอวกาศสักหน่อยครับ คือทำออกมาได้ดีมาก มุมกล้องที่มีการหมุนวนไปร่วมกับตัวละครที่กำลังลอยอยู่ด้านใน หรือแม้กระทั่งในการตอนมีอุปสรรคลมสุริยะ ฉากด้านในยานที่มีความพังลงไปบ้าง โทนสีหม่นมากขึ้น แต่ด้วยยานอวกาศด้านนอกและมุมกว้างอาจมีความลอยไปบ้าง ส่วนองค์ประกอบอื่นๆ ทั้งห้องปฏิบัติการหอดูดาวค่อนข้างดีครับ เป็นเรื่องที่ใช้โลเคชั่นน้อยมากที่ใช้พื้นที่คุ้มจริงๆ นับว่าเป็นภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ที่เตรียมพร้อมประจักษ์คุณภาพต่อสายตา ทั้งเนื้อหาที่มีชั้นเชิงในการวางปมไคลแม็กซ์ คลายปมการเชื่อมต่อตัวละคร และเรื่องราวเข้าด้วยกันอย่างสมเหตุสมผลครับ มีการแฝงความรักชาติเข้ามาอยู่อย่างต่อเนื่อง ร่วมกับทีมนักแสดงที่ถ่ายทอดอารมณ์อย่างสมจริงในตัวละครนั้นๆครับ มันทั้งสนุกลุ้นระทึกตื่นเต้นไปพร้อมกัน และโปรดักชั่นยังคงคุณภาพมาตรฐานเหมือนเดิมครับ และก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆของผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ